ตอนที่สามสิบสาม เซี่ยเหลียนย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าเมื่อครู่เกิดอะไรขึ้นเจ้าอย่าล้อข้าเล่นเลยเขากล่าวอย่างจนใจหวาเชิงยักคิ้วเปล่าเลยข้าจะล้อท่านเล่นได้อย่างไรกันส่วนพวกผีอยู่ด้านล่างคึกคักกันอย่างที่สุดพุ่งพล่านราวกับหนังเดือดก็ไม่ปานพากันตื่นเต้นเป็นการใหญ่รอบกระซิบแก่กันไม่หยุดไฉนวันนี้ท่านเจ้าเมืองเปลี่ยนโฉมอีกแล้ว ตายตายหน้าใหม่ของท่านเจ้าเมืองหล่อจนข้าอยากตายเลยทีเดียวดูทั้งดูขบพอทั้งเร้าใจเสียเหลือเกินตายเตยอะไรเล่าเจ้าไม่ใช่ตายไปแล้วหรอกหรือนางผีเฒ่าดูว่าหวาเชิงจะไม่เคยใช้หน้าจริงปรากฏตัวต่อหน้าธารกำนันและมักจะเปลี่ยนโฉมหน้าอยู่เป็นอาจินส่งผลให้แม้กระทั่งผีในเมืองผีก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วหน้าเขาเป็นอย่างไรล้วนเข้าใจกันไปว่าหน้านี้คืออีกหน้าหนึ่งที่เป็นโฉมหน้าปลอมของเขา แต่ว่ามีเพียงเสี้ยเหลียนที่รู้อยู่แก่ใจที่อยู่ตรงหน้าเขานี้จะต้องเป็นโฉมหน้าที่แท้จริงของพิรุณโลหิตเชยบุภาในตำนานอย่างแน่นอน เสี่ยเหลียนจ้องมองเด็กหนุ่มในชุดแดงเจ้าเจ้าเจ้าเขาอยากพูดอะไรบางอย่างทว่ารอบด้านยามนี้มีสายตานับไม่ถ้วนกำลังมองมาทางนี้อยู่ ท่าทางเช่นนี้องหวาเชิงกำกวมอย่างมากส่วนหนึ่งทำเหมือนว่ารู้จักเขาทั้งก็ดูเหมือนว่าไม่รู้จักเขาเช่นกันเสี่ยเหลียนไม่รู้ว่าเป็นเพราะยามอยู่ในเมืองผีหวาเชิงไม่อาจเปิดเผยว่ารู้จักเขาหรือไม่ถึงตั้งใจแสดงทีท่าเช่นนี้ออกมาเช่นนั้นก็ตัดสินใจว่าอย่าพูดมากจะดีกว่าเขากล่าวเพียงว่าขอบใจเจ้ามากหลางเซียนชิวกล่าวว่ายายต้องขอบใจเขาบ่อนนี้เป็นบ่อนที่เขาเปิดอย่างไรก็ไม่มีเจตนาดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วเสี่ยเหลียนแทบพูดไม่ออกกล่าวจะกล่าววันก่อนจะกล่าวเบาๆองค์ไท่จือไม่ต้องพูดแล้วรีบไปกันเถอะ ขืนอยู่ต่อกำรู้หลางเซียนชิวจะพูดอะไรออกมาอีกกอบกับตัวเขาเองก็ยังมีภารกิจติดตัว เสี่ยเหลียนจึงไม่สะดวกที่จะรั้งอยู่ต่อเขาเหลียวมองไปมองเขาเหลียวไปมองหวาเชิงอยู่หลายครั้งก่อนจะฉุดลากเซียนชิวออกไปก่อนจะฉุดหลางเซียนชิวออกไปเวลานี้เองหวาเชิงกลับกล่าวจากด้านหลังว่าช้าก่อน พอได้ยินเช่นนั้นเสี่ยเหลียนพลันชะงักฝีเท้าและหันกลับไปในหมู่พวกผีมีเสียงกล่าวขึ้นท่านเจ้าเมืองปล่อยให้พวกเขาไปทั้งอย่างนี้ไม่ได้นะขอรับคนผู้นี้ท่าทางน่าสงสัยพละกำลังมหาศาลเกรงว่ามีความเป็นมาไม่ธรรมดาข้าว่าควรรั้งตัวไว้ไต่สวนสักเที่ยวหนึ่งถูกต้องแล้วไม่แน่ว่าอาจเป็นสายลับที่ส่งใครที่ใครส่งมาก่อเรื่องในถิ่นพวกเราก็เป็นได้ประโยคหลังนี้ช่างจี้จะดำพอดิบพอดีเพราะพวกเขามาจากภพสวรรค์จริงๆนั่นแหละแต่เจตนาที่แท้จริงไม่ได้มาเพื่อก่อความวุ่นวายเพียงแค่จะมาตรวจสอบสถานการณ์บางอย่างก็เท่านั้นเอง เสี่ยเหลียนไม่แน่ใจว่าหวาเชิงมองเห็นรัศมีเทพของหลางเชียนชิวที่แผ่ออกมาในยามคับขันก่อนหน้านี้หรือไม่ ทั้งไม่แน่ใจว่าหากเห็นเข้าแล้วจะปล่อยพวกเขาไปไหมใจที่แขวนค้างก็ยิ่งลอยเติ่งขึ้นไปอีกสองสามชั่นแต่กลับได้ยินว่าเชิงกล่าวสบายสบายเพียงว่า ท่านไม่ทิ้งของเดิมพันไว้หรือเสี่ยเหลียนชะงักไปเล็กน้อยของเดิมพันหรือเหลียนเชียงชิวหลางเชียนชีมาขวางหน้าเขาไว้กล่าวอย่างระแวงเจ้าคงไม่น่าจะกลับคำพูดหรอกนะเสี่ยเหลียนกลับคิดว่าเรื่องที่สันหลังรับปากผู้คนแล้วไม่มีทางกราบคำพูดแน่ หรือเขาจะหมายความอย่างอื่นกระมังเขาจะเดินเบี่ยงออกมาทางด้านหลังของหลางเชียนชิวแต่ว่าไม่ครู่พวกเราพนันกันไปแล้วและข้าก็ชนะมิใช่หรือ เมื่อครู่เกอเกอชนะข้าแล้วจริงๆนี่ก็ถูกต้องแต่อย่าลืมเล่าตาก่อนท่านนี้ก่อนหน้านี้ท่านแพ้นะเสี่ยเหลียนงงงันแต่เจ้าก็บอกไม่เป็นไรไม่นับอย่างไรเล่าถึงแม้ประโยคเรื่องแพ้ไม่นับชนะจึงค่อยนับจะฟังดูหน้าด้านมากก็ตามทีหากเสี่ยเหลียนก็ยังขอทำหน้าหนาถามออกไปอยู่ดี หวาเชิงตอบว่าตาที่พนันกับข้าแพ้แล้วไม่นับจริงๆที่เขาพูดหมายถึงตาแรกที่พูดตอนที่ท่านพูดตอนอยู่ด้านล่างต่างหาก เสี่ยเหลียนจึงค่อยนึกออกที่แท้หวาเชิงหมายถึงตอนเขาลองแทงต่ำดูและทอดออกมาได้หกแต้มทั้งสองลูก <laughs> อ๋อ อ๋อ หลางเซนชิวกระซิบข้าว่าแล้วเขาไม่มีเจตนาดีไม่มีทางปล่อยพวกเราออกเดินออกไปง่ายๆเช่นนี้หรอกคราวนี้ข้าจะไม่ยอมถูกจับตัวไว้อีกแล้วฟังเขาพูดแล้วก็เหมือนกระเฮี้ยนกระหือรือพร้อมจะต่อยตีอีกสักยกเสี่ยเหลียนเลยรีบเข้าไปฉุดแขนไว้ทันควันไม่มีอะไรไม่ต้องเครียดไปไม่จำเป็นต้องสู้กันอีกหรอกหวาเชิงเอียงคอถามว่าอย่างไรเล่าเกอเกอท่านยอมรับหรือไม่ริจะเดิมพันก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้นอกจากยอมรับแต่โดยดีแล้วยังจะทำอะไรได้อีกเล่าเสี่ยเหลียนจึงพยักหน้างึกงักข้ายอมรับ หวาเชิงแบมือซ้ายเช่นนั้นขอมอบก็มอบของเดิมพันที่ตกลงกันไว้ให้ข้าเถอะของเดิมพันที่ตกลงกันไว้หรือ จิตอ่อนอยู่ครึ่งเสี่ยเหลียนก็ใช้มือขวาล้วงไว้ในแขนเสื้อข้างซ้ายควานหาสักพักก็ล้วงเอามันโถครึ่งลูกออกมาทำใจมองหน้าเขาตรงๆไม่ได้เลยแต่ในสุดแข็งใจยื่นส่งให้อีกฝ่ายเจ้าหมายถึงนี่นะหรือ พูดกันตามตรงตอนที่ล้วงมันโถครึ่งลูกออกมาเสี่ยเหลียนรู้เพียงแค่ว่าหนังหน้าที่ไม่สะดุ้งสะเทือนมาแปดร้อยปีพลันกระตุกนิดๆไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนดีเสียอย่างนั้น บรรดาผีในห้องโถงต่างกันนิ่งอึ้งพูดไม่ออกแต่แรกแล้วมุงดูกันอย่างเงียบเชียบอยู่นานท่านเจ้าเมืองออกโรงมาเล่นพนันเป็นครั้งแรกเดิมพันก็คือมันโถที่กินในบทแค่นั้นก็แล้วไปเถิดบางทีท่านเจ้าเมืองอาจจะแค่นึกสนุกแต่ท่านเจ้าเมืองกลับทวงมันโถครึ่งโรคนี้เสียเป็นจริงเป็นจังอับจนคำพูดอับจนคำพูดแล้วจริงๆ ผีบางตัวอดรนทนไม่ไหวผุดความคิดอันอาจหาญขึ้นถ้าไม่ใช่เพราะในหมั่นโถครึ่งลูกนี้ซุกซ่อนความรักยิ่งใหญ่สถานฟ้าก็ต้องเป็นเพราะว่าคนผู้นี้เป็นพี่ชายร่วมสายโลหิตของท่านเจ้าเมืองจริงๆหวาเชิงกับหัวเราะราดรับแล้วเอาขึ้นมาดูจากนั้นก็เดาะเล่นอยู่ในมือข้าได้ของเดิมพันมาแล้วเห็นเขารับไปจริงๆเสี่ยเหลียนก็ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดีผ่านไปครู่ใหญ่จึงค่อยกล่าวนั่นมันเย็นแล้วเหมือนจะแข็งๆแล้วด้วย หวาเชิงกล่าวว่าไม่เป็นไรข้าไม่ถือสาเขาตอบเช่นนี้เสี่ยเหลียนก็เหลือช่องว่างให้ต่อใดให้ต่อคำอีกที่พูดได้ล้วนพูดไปหมดแล้วจึงหมุนกายเดินออกไปอีกครั้งเมื่อครู่ตอนเหล่าผีในบ่อนพนันทั้งหลายหลีกทางให้เขาเข้าไปหน้าม่านนั้นก็เห็นว่าเขาเป็นคนแรกที่ก้าวออกมาจึงถือเป็นผู้กล้าคนหนึ่งตอนนี้ตอนคราวนี้ตอนหลีกทางให้เขาออกไปสายตาที่มองเขาคือเคารพยำเกรงและคนอยากรู้อยากเห็นอยู่ในทีเสี่ยเหลียนเดินไปได้สองสามก้าวพลางได้ยินเสียงพวกผีพากันกล่าวว่าท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองท่านกำลังจะไปที่ใดหรือขอรับ หวาเชิงตอบอย่างเกลียดค้านว่าวันนี้ข้ามีความสุขเดี๋ยวจะไปตรอกสุขาวดี คนได้ฟังในห้องโถงใหญ่ก็อื้ออึงไปด้วยเสียงหัวเราะยินดีราวกับงานเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ ซื่อเหลียนอดใจไม่ไหวเหลียวหลังกลับไปมองเห็นหัวเชิงก็หันร่างมาพอดีเช่นกันอีกฝ่ายเดาะมันโถครึ่งลูกเล่นก่อนจะก้มหน้ากัดกรวบไปหนึ่งคำพร้อมกับมองมาทางนี้อีกครั้งเห็นภาพนี้เข้าเท้าซื่อเหลียนก็ชะงักกึกไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกว่าไม่อาจอยู่ในสถานที่แห่งนี้ได้อีกต่อไปแม้แต่ครู่เดียวจึงเร่งฝีเท้าพลางรากตัวหลางเซียนชิวออกวิ่งไปอย่างรวดเร็ว เมื่อทั้งสองออกจากบ่อนพนันมานาควิ่งตะบึงไปตลอดทางแทบจะชนระแผงลอยนานาชนิดไม่ง่ายเลยกว่าจะไปถึงตรอกน้อยสายหนึ่งที่ค่อนข้างเงียบสงบสือชิงเสียนพุ่งตัวออกมาสมทบกับพวกเขาทันทีทั้งกระพือพัดน้ำจิ้วเสียจนผมยุ่งเหยิงเกือบไปแล้วไหมละเกือบไปแล้วแม่เจ้าโว้ยไม่ครู่ข้าตกใจจนหน้าซีดเลยทีเดียว หัวใจซื่อเหลียนเต้นโครมครามกว่าหน้าเพราะวิ่งห่อตะบึงมาด้วยความรีบร้อนกระมังหลางเสียนชิวกล่าวว่าจริงด้วยท่านเจ้าวายุว่าว่าแม้แต่ตอนนี้หน้าท่านก็ยังซีดมากจริงๆสือชิงเสียนลูบหน้าหัวเราะอย่างนั้นหรือฮ่าฮ่านี่ไม่ใช่ตกใจกลัวหากเป็นมาแต่กำเนิดนะ <coughs> แต่เซียนชิวอย่างน้อยเจ้าวันเทพบูประจำทิสา ประจำทิศเจ้าบุมบามเช่นนี้ได้อย่างไรที่นี่อยู่ในอาณาเขตของชาวภพผีหากเจ้าถูกจับตัวไปแล้วสถานะถูกเปิดเผยจนเอาไปพูดกันได้ว่าขุนนางเทพแห่งภพสวรรค์ปลอมตัวลุกล้ำเข้ามาในภพผีกระทำการผิดวิสัยจนทำลายความสงบสุขของสามภพ แล้วพวกเราจะอธิบายกับตี้จินอย่างไรเล่าหลางเซียนชิวก้มหน้ายอมรับผิดข้าขอโทษเมื่อครู่นี้ข้าบุ่มบามไปจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นแต่ผีพนันพวกนั้นวิปลาสสิ้นดีหากปล่อยให้ชายผู้นั้นเปิดฝาถ้วยไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ล้วนไม่เกิดผลดีสักอย่างถ้าไม่ใช่บุตรสาวของเขารับเคราะห์คู่แข่งของเขาก็ต้องประสบกับหายนะข้าโมโหวูบหนึ่งจะเข้าไปฟาดถ้วยใบนั้นเสียเลย สือชิงเสียนเช่นนั้นเจ้าก็ไม่ควรถลันออกไปเองนี่นาหลางเซียนชิวงงง ท่านเจ้าวายุเช่นนั้นจะข้าทำอย่างไรหากข้าไม่ถลันออกไปเองก็มีผู้ใดออกไปแล้วล่ะเขาถามเสียงเป็นจริงเป็นจังสือชิงเสียนใช้เพาะพัดเคาะขมับอย่างปวดกระบาลนี่นี่เสี่ยเหลียนยิ้มน้อยๆกล่าวว่าช่างเถิดช่างเถิด หลางเซียนชิวเงยหน้ามองเขาเสี่ยเหลียนกล่าวอีกข้าว่าต่อให้องค์ชายไท่หัวถูกจับตัวไปไม่ว่าจะถูกไต่สวนอย่างไรก็ไม่ทางบอกสถานะตัวเองหรอกแต่เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามจับเงื่อนงำจากเบาะแสและอยู่ในคำพูดได้ต่อไปองค์ชายก็ระวังให้มากๆอย่าให้โดนจับเป็นได้เป็นดีหลางเฉียนชิวพยักหน้าได้ข้ารู้แล้วสือชิงเฉียนเอาละเอาละไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วเออจริงสิองค์ไทจือพอยินเขาองค์ไทจือทั้งเซี่ยเหลียนหลางชิวก็หันกลับมาทางเขาพร้อมกันสือชิงเฉียนกระเอะข้าจะเรียกผู้อาวุโสกว่านะ เซี่ยเหลียนครึงวางคิ้วด้วยความกลับกุ้มนึกในใจว่าอาวุโสกว่าเอาเถอะอาวุโสกว่าก็อาวุโสกว่าแต่ก็แก่กว่าไม่เท่าไรเองนะทำไมต้องพูดเสียราวกับข้าเป็นสวเลยเล่า สือชิงเฉียนองค์ไทจือสือชิงเฉียนกล่าวพระองค์ไทจือ พวกท่านทั้งสองเคยพบกันในตำหนักเสินอูมาก่อนหรือไม่หากไม่เคยข้าจะได้แนะนำพวกท่านได้รู้จักกันท่านนี้ก็คือหลางเซียนชิวองค์ไทจือแห่งแคว้นหยงอานเป็นเทพบูประจำทิศตะวันออกองค์ท่านนี้คือองค์ไทจือแห่งแคว้นเซียนเลอเซี่ยเหลียนเป็นคุณนางเทพท่านหนึ่งที่เก็บขะขะ <coughs> ความไว้วางใจอย่างมากจากตี้จินเก็บขยะไม่ได้พูดถึง คำที่เขาสะดุดเสี่ยเหลียนก็รู้ทันทีคำหลังของมันคืออะไรต้องกล่าวพูดออกมาเก็บขยะอย่างไรล่ะแต่พูดมาได้แค่ครึ่งเดียวก็รีบเปลี่ยนคำพูดเสียใหม่ขนาดใช้คำผิดก็ไม่มีเวลามาแก้ไขแล้วหลางเฉินชิวได้ฟังหันไปมองเซี่ยเหลียนเอ่ยถามอย่างประหลาดใจท่านคือองค์ไทจือที่บรรลุขึ้นสวรรค์สามครั้งผู้นั้นหรือ ดูท่าว่าในตำหนักเซินอู่ก่อนหน้านี้หลางเซียนชิวจะคงหลับตั้งแต่ต้นจนจบการประชุมเลยทีเดียว กระทั่งว่าเขาเป็นใครก็จำไม่ได้หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นแล้วมาพูดประโยคนี้ต่อหน้าเซี่ยเหลียนย่อมเป็นคำพูดเย้ยหยันอย่างไม่ต้องสงสัยแต่พอคำพูดนี้ออกมาจากปากของหลางเซียนชิวเซี่ยเหลียนก็เชื่ออย่างหมดใจว่าเจ้าเด็กคนนี้เพียงแค่เห็นการบรรลุขึ้นสวรรค์สามครั้งเป็นเรื่องประหลาดอัศจรรย์เท่านั้นเองเขายิ้มจนตาหยีใช่แล้วใช่แล้วข้าเอง หลางเชียงจิงกล่าวว่าเมื่อครู่ขอบคุณท่านมากไม่อย่างนั้นเขาเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้รีบก้มหน้าเอาสายคาดเอวมาผูกเสียจนแน่นทำหน้าหวาดผวาไม่หายเห็นชัดว่าเขาไม่นึกถึงความหลังระหว่างแคว้นเสียนเล่อกับแคว้นหยงอันแม้แต่น้อย สือชิงเสียนรู้สึกว่าแนะนำรู้จักกันประมาณนี้คงจะพอแก่การแล้วจากนั้นหันมาถามเซี่ยเหลียนว่าองค์ชายพิรุณโลหิตเชยบุผาผู้ผู้นี้ไม่ใช่รู้จักกับท่านหรือเหตุใดไม่ครู่เขาจึงแสร้งทำท่าทางเหมือนไม่ได้รู้จักมักคุ้นกับท่านเล่า หลังเชียนชิวผูกสายคาดเอวเรียบร้อยดีก็ถามมาอีกคนนั่นก็คือพิรุณโลหิตเชยบุผาจริงๆหรือร่างจริงเลยไหม เซี่ยเหลียนยังไม่ทันได้กล่าวอะไรก็ยินสือชิงเสียนตอบว่าจะเป็นร่างจริงไปได้อย่างไรหวาเชิงเปลี่ยนหน้ามาแล้วนับร้อยๆหน้า ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่รู้ว่าหน้าตาที่แท้จริงของเขาเป็นอย่างไรกันแน่คราวก่อนข้าไปด่านป้านเย่ก็เห็นหน้าเขาคล้ายๆแบบนี้แหละจะต้องเป็นหน้าปลอมของเขาแน่ปลอมใบปลอมในปลอมแน่นอนเซี่ยเหลียนกลับจำได้ว่าตอนอยู่อารามฟูฉีหวาเชิงเคยบอกเขาว่าหากพบกันคราวหน้าข้าจะใช้รูปลักษณ์ที่แท้จริงมาพบ เลยตอบในใจร่างจริงสิ แต่ว่าประโยคนี้แน่นอนว่าไม่ได้กล่าวออกมาเห็นผู้อื่นล้วนปักใจเชื่อว่าเป็นหน้าปลอมมีแต่เขาที่รู้อยู่แก่ใจว่านั่นคือโฉมหน้าที่แท้จริงของพิรุณโลหิตเชยบุผา พลันรู้สึกเหมือนได้รู้ความลับชิ้นเยี่ยมยอดมาก็มีปานจากนั้นคิดไปอีกว่าหน้าตาแบบนี้คงซานหลางแทบไม่ต่างกับก่อนหน้านี้นักแค่เหมือนจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยสูงขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นหากพูดเช่นนี้ตอนที่ข้าเขาพบข้าครั้งแรกแทบเรียกว่าใช้หน้าจริงแล้วจึงมีความสุขขึ้นมานิดๆอย่างบอกไม่ถูกอืมแอบชอบเขาได้สิ ส่วนทางสือชิงเสียนเอ่ยอีกว่าใครๆล้วนพูดว่าหวาเชิงมีนิสัยพิลึกก็ดูท่าจะพิลึกจริงๆเห็นชัดว่าออมมือให้ท่านแต่ก็แสร้งทำเป็นไม่รู้จักท่าน ไม่รู้เลยว่าน้ำเต้าของเขาขายยาอะไรหรือเพื่อให้พวกเราคลายความระแวดระวังกันงั้นหรือ หมายถึงไม่รู้ว่ามีเจตนาแฝงอะไรอันหนึ่งน้ำเต้าหมายถึงผลน้ำเต้าตากแห้งที่สามารถมาใช้เป็นภาชนะใส่น้ำหรือยาได้ ได้ยินเช่นนั้นซี่เหลียงก็ไอโครกเสียหลายทีติดกันไม่ครู่ในบ่อนพนันใครใครล้วนมองออกหวาเชิงออมมือให้เขาแต่อันที่จริงแทนที่จะพูดว่าออมมือไม่สู้ว่าหวาเชิงปล่อยเขาชนะไปเลยจะถูกกว่าคงมีแต่หลางเซียนชิวที่มองไม่ออกยังขมวดคิ้วถามว่าเขาออมมือหรือเพราะอะไรล่ะเทพอีกสองท่านที่เหลือตบๆไหล่เขาต่างเป็นอันรู้กันอย่างว่าอย่าไปอธิบายเขาฟังเลยจะดีกว่าทิ้งให้หลางเซียนชิวยืนขบคิดอยู่ที่เดิมไปคนเดียวว่าเหตุใดหวาเชิงถึงได้ออมมือให้เซี่ยเหลียนหรือเป็นเพราะว่าพวกเขารู้จักกัน พอเซี่ยเหลียนกับสือจิงเสียนหมุนกายมาก็เริ่มออกเดินเซี่ยเหลียนกล่าวว่าตอนนี้นับว่าการมาของพวกเราถูกเปิดเผยแล้วเอาอย่างไรต่อไปดีปลอมตัวแล้วมาใหม่ดีหรือไม่แต่ข้าไม่แนะนำให้ปลอมตัวหรอกนะไม่มีประโยชน์แล้วองค์ชายไท่หัวลงมือไปแล้วเช่นนี้เมืองผีน่าจะระแวดระวังเข้มงวดกว่าเดิมแน่ สือชิงเสียนกล่าวว่าอันที่จริงข้าก็เคยคิดว่าอาจจะต้องเผยตัวแต่ไม่คิดว่าจะเผยเร็วขนาดนี้ ซี่เหลียนถอนใจข้าเข้าใจข้าเข้าใจสือชิงเสียนกล่าวต่อแต่เผยไปก็เผยไปแล้วเถอะไหนๆก็เผยแล้วท่านก็ทำโดยเปิดเผยตรงไปตรงมาไปเลยก็แล้วกัน ซี่เหลียนเดาได้ลางๆที่เขาพูดเปิดเผยตรงไปตรงมานั้นคืออะไรจริงดังข้าสือชิงเสียนกล่าวเสริมอีกว่า ตอนนี้หากอยากกลบเกลื่อนท่านก็ต้องคงไปหวาเชิงอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมาบอกว่าที่มาคราวนี้ก็เพื่อมาเจอเขาโดยเฉพาะเขารู้ว่าท่านเป็นขุนนางเทพแห่งภพสวรรค์กระมังหากว่ารู้การที่ท่านพาเด็กในสังกัดจากภพสวรรค์มาด้วยสองสามคนก็นับว่าสมเหตุสมผลอยู่ใครจะรู้เสียเหลียนยังไม่ทันได้ตอบพอร้างเชียนเชียนเข้ากลับกล่าวว่าไม่ได้ สือชิงเฉียนถามกลับทำไมจะไม่ได้ล้างเซียนชิวตอบเป็นจริงเป็นจางองค์ชายเซียนเลอท่านรู้จักพิรุณบุโลหิตเชยบุภาใช่หรือไม่ข้าได้ยินพวกท่านคุยกันท่านกับเขานับว่าเป็นสหายกันกระมังเสี่ยเหลียนพยักหน้า หลางเซียนชิวแจกแจงเช่นนั้นย่อมทำไม่ได้ถึงแม้ข้าจะรู้สึกว่าราชาผีผู้นี้ไม่ใช่คนดีกะไรแต่การที่เขาออมมือให้ท่านจะต้องเป็นเพราะเขาเห็นท่านเป็นสหายในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ไม่ควรโกหกหลอกลวงสหายเด็ดขาด สือชิงเฉียนกล่าวด้วยความปวดกบาลเซียนชิวนี่เจ้านี่มันทึมเสียจริงเสี่ยเหลียนกลับหัวเราะแล้วพยักหน้าดีมากเชียวละองค์ชายได้หัวกล่าวได้ประเสริฐแล้วหลางเชียนชิวยิ้มแย้มท่านก็เห็นด้วยกับข้าใช่ไหมเล่า สือชิงเฉียนกล่าวว่าดีเดออะไรเล่างานนี้อย่างน้อยก็มีขุนนางเทพมากันตั้งสามองค์นะหากเราออกมาทำงานแล้วกลับไปมือเปล่าเรื่องแพร่งพรายออกไปเป็นได้โดนเอาไปพูดว่าประสิทธิภาพต่ำกว่าตำหนักหลิงเหวิน เป็น แน่ขายขี้หน้าตาชัก ซี่เหลียนยิ้มขณะกำลังจะกล่าววาจาได้เสียงเอะอะโวยวายดังมาจากด้านหลังเสียก่อนทั้งสามหันไปมองอย่างพร้อมเพรียงกันเห็นเพียงตรงด้านนอกตรอกสายน้อยมีภูตผีปีศาจฝูงหนึ่งกำลังวิ่งไล่ตีอะไรบางอย่างผ่านไปพร้อมตะโกนกันโบกเวกเจ้าเด็กปิดหน้าผู้นั้นเล่าเจ้าเด็กปิดหน้าผู้นั้นเล่าซี่เหลียนเห็นเทพอีกสององค์ทำหน้าระแวดระวังกล่าวว่าไม่มีอะไรไม่ได้มาตามหาพวกเราหรอกเพิ่งจะสิ้นคำเสียงร้องลั่นในความเจ็บปวดกระดังเคลื่อนเสียงนั้นแหลมสูงทำเอาแสบแก้วหูไปหมด จบตอนครับ